เขยดอนตาลบ้านอยู่นากลาง สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เช้านี้วายุหนุ่มหนองบัวไปพาพี่น้องเฮามาใส่บาตรมารับชมบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมอยู่กลางตลาดกกค้ออำเภอนากลางของเฮานะครับผม ตลาดกกค้ออำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เฮาก็เอาบรรยากาศช่วงเช้านะครับ บรรยากาศช่วงเช้าบรรยากาศกำลังดีๆนี่นะครับพี่น้องเอามาฝากมาต้อนกันกับพี่น้องเฮา ชาวอำเภอนากลาง หรือว่าพี่น้องเฮา ทุกจังหวัดนะครับ ที่เขามามาพบพ้อมาเห็นในคลิปคลิปนี้นะครับ วายุหนุ่มหนองบัวก็ ขอเก็บเอาภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศช่วงเช้ามาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาซุผู้ซุคน เดี๋ยวสิพาใส่บาตรนะครับเดี๋ยวสิพาใส่บาตร ไปกันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเนี่ยหลวงตาเพิ่นกำลังมานะครับทั้งหมดนำกันเช้านี้ก็สิประมาณอีกสามวัดครับสามวัดเนาะเดี๋ยวไปใส่บาตรนำกันครับผมไป อนุโมทนาบุญนำกันนะครับพี่น้องเด้อ ไปครับ
อ้าวมาครับพี่น้องมาบัดทีนี้หลวงตามาพอดีครับหลวงตามาพอดีเนาะ ทำบุญใส่บาตรนำกันครับช่วงเช้ามื้อนี้นะครับ ลมเย็นว้อยว้อยเลยครับพี่น้องเช้านี้เออส่งสิส่งสัญญาณอีหลีแหละครับว่าสิเข้าสู่ฤดูหนาวแท้ๆแล้วบัดนี้ อากาศเย็นแล้วเด้ครับเช้านี้ครับอากาศเย็นแล้วเนาะ จั่งใดก็ ฝากพี่น้องเฮานะครับฝากพี่น้องเฮาดูแลสุขภาพกันเด้อครับอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวทำบุญใส่บาตรนำกันก่อนเนาะครับเนาะ ทุกๆเช้าของวายุหนุ่มหนองบัวก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ออกมาสูดอากาศยามมื้อเช้านะครับรถราบ่ทันได้หลายปานใดเนาะเอ้อ นึ่งข้าวแล้วแล้วก็ ออกมาเปิดหน้าร้านนะครับเปิดหน้าร้าน รอใส่บาตรหลวงตานะครับ บ้านเรา ฝั่งทางนี้ ก็หลายวัดนะครับมีสามวัดนำกันนะครับ ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ออกบิณฑบาตนะครับออกบิณฑบาตทั้งสองฝั่งนะครับผมเนาะทั้งสองฝั่งตลาดกกค้อเรา เออวัดวาหลายมีวัดบูรพารามวัด ป่ากกค้อนะครับวัดสิริชัยนะครับวัดใหม่นะครับวัดสิริชัย แล้วก็จะมาตั้งแต่ อ่าวัดป่านาคำไฮก็มานะครับ แต่ว่าวัดใหม่วัดสิริชัยเพิ่นก็สิย่างอยู่อีกฝั่งของ ฝั่งหน้าร้านของวายุหนุ่มหนองบัวนะครับ เนี่ย หลวงปู่วัดป่ามาแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวรับพรนำกันเด้อพี่น้อง
โอ ธรรมาสัจจายุโนสุขังภะลัง
อ่ะสาธุสาธุนำกันครับผมพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงตาวัดป่ากกค้อนะครับ ผ่านไปแล้ววัดที่สองนะครับ อย่างที่วายุหนุ่มหนองบัวบอกนะครับผมเนาะว่าบ้านเฮา มีวัดวาอารามหลายนะครับตลาดกกค้อเฮาสองฝั่งทาง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ออกมาบิณฑบาตทั้งสองฝั่งเลยนะครับ วิทย์จากตลาดเฮาไปฮอดสี่แยกธกส ทางหลวงตาเพิ่นก็จะเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกธกสนะครับเข้าไปลัดเลาะตามหมู่บ้านนะครับ ก็สิไปออกเส้นหลังตลาดพอดีนะครับพี่น้องออกเส้นหลังตลาดพอดีผู้ใดตื่นแต่เช้า ก็สิได้ใส่บาตรใส่เบี้ยกันละบาดนี้เนาะ พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันล่ะครับช่วงเช้าเนาะ อ๋ออีกฝั่งของทางตลาดกกค้อนะครับฝั่งทางธกสก็สิเป็นอ่า ครูบาอาจารย์เพิ่นของทางวัดใหม่นะครับวัดสิริชัยนะครับแล้วก็สิมีของวัดบูรพารามนะครับเพิ่นก็สิแบ่งสายออกไปทางเส้นบ้านบ้านน้อยนันทจันทร์นะครับเนาะ ออกไปทางบ้านน้อยนันทจันทร์เพิ่นก็สิแบ่งสายกันออกไปนะครับ จากบ้านน้อยนันทจันทร์ก็สิออกมากลางตลาดอีกนะครับผมเนาะอ่ะ อันนี้ก็ หลวงตาทางวัดป่านาคำไฮกำลังมาครับพี่น้องครับ เอาเตรียมตัวกันเด้อพี่น้องเด้อเตรียมตัวเตรียมตัวใส่บาตรนำกันอีกนะครับ ใส่บาตรแล้วเราก็สิได้รับพรไปนำกันอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันล่ะครับพี่น้องครับ
อภิวาทนสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
อ้าวสาธุสาธุสาธุผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้มั่งขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ